ไปที่เรื่องของเด็กและเยาวชนค่ะ ในวันนี้นะคะ เครือข่ายเยาวชนจิตอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรี หรือว่าเด็กจันท์พันธุ์ใหม่ค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมประกวดพูดสุนทรพจน์ ในหัวข้อเยาวชนไทยร่วมแก้ปัญหาเหล้าเบียร์ค่ะ จัดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เองนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จันทบุรี โดยเครือข่ายเยาวชนจิตอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรี หรือว่าเด็กจันท์พันธุ์ใหม่ค่ะ กิจกรรมประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อ เยาวชนไทยร่วมแก้ปัญหาเหล้าเบียร์ ชิงทุนการศึกษารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็มีผู้ร่วมสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมสติอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สโมสรไลออนจันทบุรี สโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ เครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรี สสส สถาบันต่างๆ ห้างร้านต่างๆ ก็ให้การสนับสนุนด้วย ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีค่ะ ท่านได้เป็นประธานในการกล่าวเปิดกิจกรรม ซึ่งงานนี้นะคะ น้องน้ำของเราค่ะ นางสาวภาลินีสินทอง ผู้นำเครือข่ายเยาวชนจิตอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรี หรือว่าเด็กจันทร์พันธุ์ใหม่นะคะ เป็นรองประธานชมรม To be Number One จันทบุรี ก็เป็นประธานในการจัดงานเป็นผู้จัดการประกวดในครั้งนี้ค่ะ มีคณะกรรมการจากสถานศึกษาต่างๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ เดินทางมาให้กำลังใจบุตรหลานที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนด้วยกัน สำหรับการประกวดพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ เยาวชนไทยร่วมแก้ปัญหาเหล้าเบียร์ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้นักเรียนซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถแสดงความคิดเห็นสะท้อนปัญหาในเรื่องของเหล้าและเบียร์ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะก็มีกลุ่มนักดื่มหน้าใหม่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และจากสถิติก็พบว่ามีอายุลดน้อยลงด้วย ดังนั้นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้ออกมาแสดงความคิดเห็น จึงเป็นการสะท้อนถึงความคิดของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆและเยาวชนในปัจจุบันอยากจะมีแนวทางในการร่วมกันแก้ไขปัญหาเหล้าและเบียร์อย่างไร และเด็กเยาวชนเหล่านี้ยังมีส่วนช่วยด้วยในการรณรงค์เรื่องปัญหาเหล้าเบียร์ รณรงค์ตั้งแต่ในครอบครัวโรงเรียน แล้วก็ไปถึงชุมชนต่อไปด้วยนะคะ